ไปช่วยเหลือกันต่อนะเป็นเรื่องราวของน้องบีมนะท่านคงจำได้ค่ะน้องที่เขาเกิดอุบัติเหตุถูกรถ18ล้อชนแล้วก็พิการตั้งแต่ปี 2548 นะฮะต้องนั่งวีลแชร์ไปตลอดชีวิตแล้วก็ปรากฏว่ามีการนะฮะแจ้งความดำเนินคดีกันมีหน่วยงานนะฮะทั้งเนติบัณฑิตยสภาสภาทนายความนะฮะได้เข้ามาช่วยนะฮะรวมถึงกระทรวงยุติธรรมด้วยเรียกร้องค่าเสียหายได้5ล้านบาทนะฮะกรมบังคับคดีเข้าไปช่วยด้วยนะฮะจะไปยึดทรัพย์ของเจ้าของรถ18ล้อดังกล่าวแต่ก็มีการเจรจาตกลงกันได้นะผู้สื่อข่าวของเรารายงานค่ะ
นางพรทิพย์จันทรัตน์และนางสาวภัทรดาแก้วผ่องหรือน้องบีมเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีเพื่อมาขอขอบคุณคณะทำงานสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เนติบัณฑิตยสภากระทรวงยุติธรรมและขอขอบคุณสำนักข่าวทุกสำนักที่ช่วยนำเสนอข่าวจนได้รับความเป็นธรรมหลังคดีที่ฟ้องร้องคือคดีละเมิดยืดเยื้อมานานกว่า 15 ปีได้สิ้นสุดลงแล้ว วันนี้ว่าที่ร้อยตรีถวัลย์ รุยาภรณ์นายกสภาทนายความนายนิพนธ์จันทเวชเลขาธิการสภาทนายความนายดำรงศักดิ์เครือแก้วหัวหน้าคณะทำงานพร้อมด้วยทนายจากสภาทนายความในฐานะผู้รับอำนาจแถลงคดีน้องบีมว่าเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ตั้งคณะทำงานออกหมายบังคับคดียึดทรัพย์แต่ได้มีการประนีประนอมชั้นบังคับคดีและทำบันทึกข้อตกลงชำระหนี้จำนวน 3,815,915 บาท
3,815,985 บาทนะครับตัวเลขนะครับซึ่งก็จะชำระเป็นงวดงวดนะครับซึ่งเรียกว่าอันนี้เป็นสิ่งซึ่งสภาทนายความได้ดำเนินการให้กับน้องบีมเดี๋ยวนี้เป็นนางสาวภัทรดาแก้วผ่องแล้วนะครับและคุณแม่ พรทิพย์จันทรัตน์นะครับ วันนี้เองเราก็จะมีการมอบเช็คที่ได้รับมาจากบริษัทจำเลยนะครับให้กับ นะครับน้องบีมนะครับแล้วก็ เรียนว่าก็ต้องขอบคุณคณะทำงานนะครับมีทั้งคณะทำงานของสภาทนายความหลายๆท่านและรวมทั้งคุณดำรงศักดิ์เครือแก้วนะครับและคณะด้วยนะครับรวมทั้งต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็มีทั้งที่เนติบัณฑิตยสภาและที่กระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งก็ช่วยกันมาตลอด
เมื่อปี 2548 ครอบครัวน้องบีมถูกรถบรรทุก 18 ล้อชนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจนสูญเสียพ่อ ส่วนตัวน้องบีมขาต้องพิการ หลังจากนั้นเริ่มฟ้องคดีเพื่อให้เจ้าของรถบรรทุกและคนขับชดใช้ค่าเสียหาย ต่อมาเมื่อประมาณปี 2557 ถูกทนายความเริ่มทำเอกสารปลอมและโกงเงินไป ที่ผ่านมาด้านเนติบัณฑิตยสภาเปิดเผยว่าตามที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อเดือนกรกฎาคม 2563 คดีครอบครัวนางพรทิพย์จันทรัตน์กับพวกเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทณนนท์จำกัดกับพวกเป็นจำเลยฐานละเมิดกรณีรถบรรทุก 18 ล้อของบริษัทก่อเหตุละเมิดชนกับรถของฝ่ายโจทก์เมื่อปี 2548 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทำให้นางสาวภัทรดาหรือน้องบีมได้รับบาดเจ็บต้องพิการนั่งรถวีลแชร์มานาน 15 ปี ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำเลยร่วมกันชดใช้เงินจำนวน 5 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย และศาลฎีกามีคำพิพากษาเป็นที่สุดให้ออกหมายบังคับคดี จำเลยขอหักส่วนที่โจทก์เคยรับจากทนายความมาบางส่วนก่อนถูกโกงและคงเหลือเงินคงค้างจ่ายแก่โจทก์สุทธิประมาณ 3,900,000 บาท ล่าสุดบริษัทสั่งจ่ายเช็ค 4 ฉบับเพื่อชำระให้แก่น้องบีมก่อน ฉบับแรกจำนวน 300,000 บาท ลงวันที่ 31 ตุลาคม 2563 อีก 3 ฉบับ ฉบับละ 200,000 บาท สั่งจ่ายปลายเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม 2563 และมกราคม 2564 ตามลำดับ ส่วนที่เหลือจะสั่งจ่ายเช็คให้ภายหลังทนายความตรวจสอบความน่าเชื่อถือและถามความสมัครใจของโจทก์แล้ว ฝ่ายนางพรทิพย์และนางสาวภัทรดาตกลงยินยอมตามที่ขอแล้วลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน มีทนายความทั้งสองฝ่ายลงชื่อเป็นพยานต่อหน้าเจ้าพนักงานบังคับคดีกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม เนื่องจากมีการเจรจา โจทก์จึงของดการยึดทรัพย์จำเลยไว้ชั่วคราว จากนั้นจะรายงานกรมบังคับคดีหากมีการผิดเงื่อนไขจะดำเนินการยึดทรัพย์ต่อไป